วันนี้มายุจะมาสอนท่านผู้ชม donate ให้กับสตรีมเมอร์ content creator VTuber ที่ท่านผู้ชมชื่นชอบคุมะผ่านการ donate Super Chat Super Sticker Super Thanks เวลาที่ท่านผู้ชมเห็นสตรีมเมอร์ที่ท่านผู้ชมชอบกำลังไลฟ์สด stream สดอยู่ ท่านผู้ชมสามารถ donate ผ่านทางช่องแชท คลิกสัญลักษณ์รูปดอลลาร์จะมีเลือกระหว่าง Super Chat กับ Super Sticker Super Sticker เลือกสติกเกอร์ที่ชอบแล้วกดส่งคุมะ ราคาของสติกเกอร์แต่ละตัวไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกันคุมะเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่รู้จะพิมพ์อะไรดี ส่งข้อความอะไรดี ส่งเป็นสติกเกอร์ให้เลยแล้วกันคุมะ Super Chat พิมพ์ข้อความที่ท่านผู้ชมอยากจะบอกกับสตรีมเมอร์ที่ท่านผู้ชมชอบแล้วกดส่งคุมะ ข้อความของท่านผู้ชมก็จะเด่นขึ้นมาจำนวนเงินที่ donate จะมีสีและระยะเวลาที่ปักหมุดไว้ที่บนด้านบนของฟีดแชทจะเปลี่ยนไปตามจำนวนเงินที่จ่ายคุมะ ยิ่ง donate จำนวนเงินที่เยอะข้อความของท่านผู้ชมก็จะอยู่นานขึ้นคุมะ ราคา Super Chat เริ่มต้นอยู่ที่ 20 บาท แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะพิมพ์ข้อความส่ง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 40 บาท ถึงจะพิมพ์ข้อความได้คุมะ Super Chat กับ Super Sticker จะอยู่ในส่วนของ live stream สด และถ้า content creator ที่ชอบเขาไม่ stream สด ท่านผู้ชมสามารถ donate ได้ไหมคุมะ สามารถทำได้คุมะ โดยท่านผู้ชมเข้าไปที่คลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมชอบ จะมี Super Thanks เลือก Super Thanks ใต้วิดีโอ วิธีการ donate คล้ายๆกับ Super Chat คุมะ ท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลือกราคาต่างๆ พิมพ์ข้อความที่อยากจะบอก บอกกับ content creator ที่ชอบ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ donate ราคา donate เริ่มต้นที่ 20 บาท จะมีสีที่แตกต่างกัน เลือกจำนวนเงินที่ donate แล้วกดส่งคุมะ ความคิดเห็นของท่านผู้ชมจะมีสีสันโดดเด่นขึ้นมาจากคอมเมนต์อื่นๆ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้าไปดูที่ live stream สดแล้ว เข้าไปที่คลิปวิดีโอ ไม่เห็นจะมีให้เลือก donate เลย หมายความว่าเจ้าของช่องไม่ได้เปิดรับการ donate ท่านผู้ชมเลย donate ไม่ได้คุมะ วิธีการเปิดใช้ Super Thanks Super Chat Super Sticker สำหรับ content creator คลิกการสร้างรายได้เลือกแท็บซูเปอร์ท่านผู้ชมจะเห็น Super Thanks พร้อมปุ่มเปิดปิดในแถบซูเปอร์สลับ Super Thanks จากเปิดเป็นปิดคุมะ เงินที่ท่านผู้ชม donate เข้ามาได้เต็มหรือไม่คุมะ ครีเอเตอร์จะได้รับ 70%ของรายได้จาก Super Thanks Super Chat Super Sticker ที่ Google รับรู้หลังหักภาษีการขายในแต่ละประเทศและค่าธรรมเนียม App Store วงเงินในการซื้อท่านผู้ชมจ่ายเงินซื้อได้สูงสุดวันละ 500 หรือสัปดาห์ละ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือเทียบเท่าสกุลเงินท้องถิ่นคุมะ เผลอ donate ไปแล้วพรุ่งนี้ไม่มีกินทำไงดี ขอคืนเงิน refund ได้ไหมคุมะ การคืนเงิน การชำระเงินสำหรับ Super Thanks โดยสมัครใจและขอเงินคืนไม่ได้คุมะโปรดดูข้อมูลเพิ่มเติมที่นโยบายของการคืนเงินของ YouTube และหากพบปัญหาหรือมีคำถามเกี่ยวกับการชำระเงินโปรดติดต่อทีมสนับสนุน ไม่ต้องติดต่อมายุนะคุมะ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้าโยโรชิกุในไก่ชิคุมะ